สุดยอดเลย สุดยอดความงาม ลอกออกมาแล้วสวยมาก สวยมาก พุ้นน่ะ น่ากินมาก มาถึงบ้านแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ถึงบ้านก็มากินข้าว เมื่อย กินข้าวแล้วกะมา เสียดายแบตเบิดพ่อแม่พี่น้อง แบตเบิด แบตหมดก่อน ว่าซั่นสิพาเก็บแบบ โทรศัพท์ถึงเวลาเฮ็ดงานเวลานั้นก็ตอบ อันแบบว่าบ่ได้ตอบคอมเมนต์ แบบเบิ่งก็เบิ่ง ให้ไลค์ให้หัวใจแบบว่าอันนี้นะพี่น้อง งามคัก มื้อใหม่สิพาไปเก็บ สิพาจัดเต็มดอก โอ้ย งามคัก เขียวงามกระดอกกระเดี่ยเด้อพี่น้องเด้อ เก็บคราวเดียวเบิ่งติล่ะ ผักมันงาม เก็บแป๊บเดียวก็เต็มตะกร้าแล้ว เฮาต้องมาลิเด้อจ้ะ บ่ลิบ่ได้นะ ใบมัน ซ้ำมันกำลังอ่อนๆ เนาะ เฮาไปเก็บ เด็ดแบบว่าหักมันแฮง มาเด้อบัดนี้ มา มาบัดนี้พ่อแม่พี่น้อง จะพาพ่อแม่พี่น้องมา อุ๊ย งาม ทำไมถึงต้องเด็ดออก มันเหนียว มันเหนียวเด้อจ้ะพี่น้อง มันเหนียว มันแก่ มันเหนียว มันเหนียว นี่อ่อนๆ จังซี่นี่ คันสิผักกวางตุ้งน่ะ คันสิกินให้แซ่บเด้อพ่อแม่พี่น้อง กินก้านมันเด้อ แพทมัก แล้วแต่คนมักเนาะ นี่ ดึงใบแก่เพิ่นออก เวลาเฮาอันสิไปเฮ็ดกับข้าวบ่ เฮาก็ลอก อุ้ย พี่น้องเอ้ย สุดยอดแหละ เนี่ย เดี๋ยวแพทสิต้มให้แฟนแพทอยู่ สิต้ม เพราะว่าตอนนี้ช่วงนี้ลาวลดหุ่นแหมพี่น้องจ๋า เดี๋ยวสิต้มผักให้ลาว นี่ดอกเงินอันน้อยๆ เพิ่นจังซี่นี่ แหนงน้อยๆ เพิ่นนี่ แยกไว้เด้อมาดาม เอาไว้ถ้าผัด ลูกเพิ่นเนี่ย อ่อนๆ เนี่ย อยู่ดอกไม้สวยๆ ดอกไม้ยังสวยสด อยู่ได้หลายวันเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ได้เป็นสิบๆ มื้อพุ้นเด้อ ดอกไม้ อยู่ได้หลายวัน งาม นี่ ลอกออกแล้วมันก็สิงามจังซี่ เห็นบ่ สวยน่ากิน สิไปเอากะละมังมาใส่แหนงหน่อยๆ เพิ่น แหนงหน่อยๆ เอาไว้ถ้าผัด กะละมังใส่แหนงเล็กๆ เขานี่ เอาไปไกลๆ ก่อน นี่ โอ้ย อิหยังนี่ ตกใจเบิด นึกว่าตัวหนอน <laughs> ย่านเป็นหนอน <laughs> ย่านอยู่เด้ มันบ่ย่านพี่น้อง เนี่ย ใบแบบนี้มันแก่จ้ะ มันแก่ มันหยาบ เวลาเราไปเฮ็ดกับข้าวมันหยาบ โอ้ย นั่น อุ้ย หักแล้วก็บ่เป็นหยัง เทิงฝนสิตกนำแล้ว เทิงแบตเบิดเลยบ่ได้อันเด็ดในป่าเนาะ อย่างหนึ่งอยู่ผู้เดียว ถ้าอยู่สองคนกับพี่จอยมีหมู่เว้าอ่อมๆ เนาะพี่น้องเนาะ พี่จอยลาวก็มีดงข้างบ้านลาว ว่างยามใดจวบกันพุ้นล่ะ ค่อยสิได้ไปเก็บนำลาว ตอนนี้มาดามขอมาเก็บดงนี้ก่อน งามหลาย นี่แหนงอ่อนๆ เพิ่นเนี่ย ไปผัดเป็นลูกคะน้าไปเลย คือลูกคะน้า ผักกวางตุ้ง ดอกเพิ่นกำลังเหลือง เห็นบ่ ในไร่เขาเจ้าปลูกมัน ดอกเหลืองเต็มอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยหม่องนี้เดี๋ยวสิไปเก็บเอาเม็ด ฮู้หม่องแล้ว เนี่ยเดี๋ยวไปเก็บเอาเม็ดเพิ่น เฮาจ่งไว้ที่เพิ่นแก่ๆ นะ เม็ดมันเฮาก็ไปเก็บได้ อ่อนๆ มาดามเป็นวินๆ เวียนๆ จั่งใดดอกพี่น้อง เป็นจั่งใดบุ เป็นวูบๆ วาบๆ วัยทองบ่ มันคือสิมาไวแท้ วัยทองของมาดาม <laughs> พู้นนะ เพิ่นเว้าแล้วเพิ่นหัวเราะพี่น้อง <laughs> ลูกอยู่ในห้องน้ำเพิ่นจะว่าเว้าอิหยัง จะว่าร้องเพลงอิหยัง น้องบอลก็ได้ ออกกำลังกายตุ่มตุ่มตุ่มแล้วก็ไปพุ้น เพิ่นกำลังสิลดหุ่นพี่น้อง เพิ่นอ้วน น้องบอลช่วงนี้อ้วนคัก บ่ไหว เลยบอกให้เพิ่นลดหุ่น ถ้าเบิ่งได้ลอกแล้วมันจะสวยมากเลยพี่น้องจ๋า มันสิงามน่ากินมากเลยนะ กวางตุ้งอ่อนๆ ของเฮานี่ หักโป๊ะโป๊ะโป๊ะ สุดยอด มันบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ยา มันเลยบ่อวบ มันก็อวบได้ส่ำนี้ล่ะ เห็นบ่ลำที่เขาเจ้า ในทุ่งเขาเจ้าที่มาดามถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง โอ้ย ลำสิส่ำพี้เนาะ ที่เขาใส่ปุ๋ยใส่ยา มันขึ้นเอง มันก็สิน้อยๆ จั่งซี้ล่ะ มันก็สิบ่ใหญ่ปานใด ที่มันขึ้นเองเนาะ แต่ว่ามันมักขึ้นอยู่นำหม่องจั่งซี้ล่ะ หม่องเขาเอาดินมาคูนน่ะ หม่องที่เขาสิเฮ็ดก่อสร้างน่ะ มันเป็นจั่งซี้ทุกเทื่อเลย ก็ภาวนาให้เขาเฮ็ดจั่งซี้ตลอด แล้วมันสิได้มีหม่องเก็บเนาะ ไปเก็บนำไร่เพิ่นก็บ่ได้เด้ สวย เห็นไหมคะ นี่ สวยบ่ สุดยอด ว้าย น่ากินไหมล่ะ เป็นตาลวกเนาะพี่น้องเนาะ ตำน้ำพริกกะปิขึ้นนี่ ว้าย สุดยอดละเจ้าเอ้ย โป๊ะโป๊ะโป๊ะ คราวเดียว เต็มกะต่า ยอดอ่อนๆ อันยอดแข็ง ยอดน้อยๆ จังซี่นี่ อวบ บ่อวบจังซี่เนี่ย หวานแท้เด้พี่น้อง นี่กวางตุ้งแบบนี้ ที่ว่ามันแพทเคยเก็บแล้วนะ มันหวานหวาน พี่จอยลาวหังกินดิบได้นี่ ลาว ปีนั้นลาวคันแข้ว ลาวซิมให้เบิ่งเลย ซิมดิบเลย <laughs> แซ่บ จักหน่อยลาวก็มาต้มมาม่ากินเนี่ย เอาไว้ให้น้องบอลลาวใส่มาม่า เฮ็ดไว้จั่งซี้ อ่อมก็แซ่บ แกงส้มก็แซ่บ ผัดก็แซ่บ ลวกจิ้มก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ผักกวางตุ้งฝรั่งเนี่ย แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องอยากเฮ็ดแนวใด เพิ่นร้องเพลงพี่น้องเอ้ย หลานชาย ร้องให้ค้างเอาบนเสียงเพิ่น <laughs> มาเด็ดซอยเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง มันก็หลายแต่นำใบเพิ่นเนี่ย จั่งซี้นี่ ไปแต่ลวกอัน ลวกบ่ต้องโดน นึ่งใส่ปลาแหมเนาะ อย่างนี้ไปหาปลาการ์ตูนมานึ่งใส่กินอยู่เด้อ
เอ้า
อิหยัง
มาม่าจนหมดแล้วเหรอ
นี่อยู่ที่แม่นี่ แม่ตั้งเป็นขากล้อง
ขอโทษขออภัยนะครับ ที่ขอ
เอา ขอโทษขออภัยบอกโอ้ย
เออ
อ๋อเพิ่นสิเปลี่ยนขากล่อง
อ๋อตอนนี้มันมาแสบจักสื่อมายังหมด
แซ่บอยู่
ไม่อร่อยเลย ขอได้ได้บ่
เอานี่เอาไป อ่อนๆนี่เอาไปเลย จะเอาแบบไหนเอาแบบก้านหรือเอาแบบ
เอาหมดนะ
แหนง นี่ไม่อันเนี้ย เอาแบบใดก็มาเลือกเอา บ่ต้องเฮ็ดโดนเด้อมันสิเละ เนี่ยแม่สิเอาใส่ตู้ไว้ให้หนูกิน ลดน้ำหนักเนี่ยกินได้เลย
เนี่ยกำลังลดเลยเนี่ย
ผักนั่นละ
กำลังพุงยุบเลยเนี่ย
เอาเทถิ่มลดลูกต้นอันพัดที่เหลือเหลือหน่อยเดียวแล้วก็เอากระทะใส่เอา งามสุดยอด สวยงามตามท้องเรื่องนะจ๊ะโอ้ยสุดยอดบ่ เอ้ย งามแห้ง
แรกก็ใส่เนื้อเข้าไปก่อนใช่ไหมแม่
ใช่
มีกุ้งเหรอ
กุ้งอะไร
กุ้งอ่ะ
ไม่มีนะ บ่ได้ซื้อกุ้งมา
ไม่ซื้อมา
บ่ได้ซื้อมาไว้แล้วบ่ได้ไปอันนี้ ใบมันนี่เดี๋ยวจะเอาไปถิ่มไว้หลังบ้านไว้ให้ กวางปลามากิน มันเลือกเอาเองเลือกจะเอาแบบไหน
อืม กาแฟกาแฟมีเธอสู้ แม่ไข่จะหมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวน้องจะไป ซื้อของอยู่มื้อนี้ได้ให้น้องซื้อมา
ตะไคร้ตะไคร้ตะไคร้ ตะไคร้อยู่ไหนอ่ะ
ก็อยู่ในถุงนั่นแหละลูก อย่างต้มมาม่าก็ใส่ตะไคร้บ่ยัง
แม่บ่หูเรื่องอะไรแม่
เคยเห็นจักเทื่อ
เป็นยุคใหม่แล้วแม่รู้ไหม
ใส่ต้นเดียวก็พอนะ ไม่ต้องใส่เยอะลูก ใส่พอมันหอม
ตลอดไปประกวดไม่ได้รู้
ใส่ไปหลดใบมะกรูดใส่ไปหลายๆได้อยู่ว่าเรากินไงตะไคร้เราไม่กินไง ใส่แค่ให้หอม
ไม่หนูกินตะไคร้อะหนูกิน
บอกกินก็ใส่ไปกัน กินก็ใส่ไป โอ้ยลอกแล้วงามอีหลีงามคัก สุดยอดความงามเลยจ้า ออนซ่อน นางออนซ่อนอยู่นี่แหละ เขาลอกมันสีพี่น้องลอกมันสีเขียวแบบลอกออกมาแล้วก็พัดแบบ ไฟแดงอะแม่สุดยอดความแสบ
Man, I never wanted for you.
แหนงเพิ่นพี่น้อง นี่ นี่ เนี่ย สุดยอดเลย เด็ดออกแล้ว อัน ผลิใบออกแล้วก็บ่เหลือหลายปานใดดอก มันหลายนำใบ แหนงนี่พี่น้อง แก่ ทรงสิแก่แหน่จักหน่อยละตอนนี้ เก็บมาแล้วก็เอาคือเก่าล่ะ เสียดาย
ปั๊บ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  มันเพื่อจะมีกระต้มน้ำปึ๊บปึ๊บใส่เรียบร้อยรู้หรือปรุงกับฟุ้งกับฟุ้ง
ยังล่ะลูก
ต้มไม่ใช่
หืม
ฮะ
ผักนี่ไอ ใบผักนี่เดี๋ยวแม่จะเอา ไปวางไว้หลังบ้าน ไปถิ่มไว้หลังบ้านไว้ให้กวาง กวางปลาสองตัวเห็นไหมอยู่ใกล้ๆบ้านเฮานี่ไหม
อ๋อตัวลูกมันนะ
เออ
ไม่ใช่โตนั่นหรอ
สองตัวเพิ่นนั่นล่ะ กวางปลาแต่ว่าอยู่แถวนี้ตลอดเวลา
ไม่เป็นปูปลาเลย
แมน กวางปลากวางเลี้ยงบ่ได้ออกมาทางนี้ดอกลูกเขามีอันนี้ กวางปลา
มันจะพาปองออกมาได้เลยไม่รู้ว่า
เห็นบ่เราจอยๆบ่ไม่ใช่กวางเลี้ยงเขาจะมีสัญลักษณ์ของเขาอยู่ กวางป่า ค่ะแต่ไปเที่ยวพักกวางตุ้ง เท่าทิมนี้จาก แก แต่ก็ยังดีนะที่ได้เนี่ย เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้อง เฮ้ย ใส่เวลาเด็ดโดนเติบเนาะ20 นาทีพอดีเลย อันนี้ก็เอาไว้ผัดเอาไว้ทำอะไรก็ได้หมดทุกอย่างอ่ะล่ะนี่ พ่อแม่พี่น้องอันนี้แหนงเพิ่นได้จะได้แหนงเพิ่น แหนงเพิ่นนี่แหนงเพิ่น เนี่ย แหนงของเพิ่น อันนี้คือ ที่เราเก็บมาเนี่ยเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง งามบ่
งาม
คือเสียงดังแต่บอลหนูใส่หูฟังหนูเสียงดังนะ
ฮะ
ออกไปแม่สิถ่ายรูปแม่สิแคปเอารูป
เออ
<laughs> อย่ามาอันนี้ซีน หลบไป ดอกไม้มาไว้นี่สิถ่ายเอารูปใส่หน้าปก นี่ หลอกออกมาแล้วสุดยอดความสวยงามคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้ MADAM HED MUSHROOM ทั้งแฟนเพจนำเด้อจ้าเด้อแล้วก็ ขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจให้ Enjoy Lifestyle in Denmark เด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้ารักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้าบ๊ายบายค่ะโอ้ยงามอีหลีพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยสุดยอดความงามลอกออกมาแล้วสวยมากสวยมากคุณน่ะน่ากินมาก